พี่น้อง มื้อนี้โสรยาสิมานำเสนอเมนูตำเด้อจ้า หากแต่ว่าตำอิหยังพี่น้องก็ไปรอชมนำกันเด้อจ้า โสรยาก็เอิ้นบ่ถูกเพราะว่ามีหยังโสรยาก็ใส่ไปเลยเนาะจ้า ก่อนอื่นโสรยาก็สิมาล้างผักล้างบักเขือเทศก่อนล่ะจ้า หลังจากนั้นก็สิมาเปิดร้านตำบักหุ่งเลยจ้า โอ้บ่แม่นตำบักหุ่ง ตำหน่อไม้จ้า <laughs> โสรยาก็สิใส่บักพริกแห้งใส่ชูรสลงไปแล้วก็ตำตำตำเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นโสรยาก็สิหยุมบักเขือเทศลงไปเลยจ้า บักเขือเทศจิ๋วเรานั่นแหละจ้าพี่น้อง แล้วก็สิใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะจ้า หรือว่าน้ำตาลบักพร้าวนี่ล่ะ โสรยาก็บ่รู้จักเนาะจ้า รู้แต่ว่ามันเอาไว้ถ้าตำบักหุ่ง <laughs> หลังจากนั้นก็สิบีบบักนาวไปจักสองเปียงเนาะจ้าพี่น้อง บักนาวที่เอามาจากบ้านตั้งแต่วันแม่พู้นล่ะจ้า บ่ทันละหมดเด้อจ้า หากแต่ว่าโสรยาก็ถนอมผิวไว้เนาะจ้า ห่อเช็ดชู่ไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้อย่างดีเนาะจ้า หลังจากนั้นโสรยาก็สิใส่น้ำปลาแดกเลยไปลงไปเลยจ้า นางเอกของเราเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็สิซีมเบิ่งรสชาติได้โอเคแล้ว โสรยาก็สิใส่หน่อไม้ลงไปเนาะจ้า หน่อไม้ที่คุณชายเพิ่นต้มใส่ยานางตั้งแต่มื้อพู้นล่ะ โสรยาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นโสรยาก็ใส่กากหมูลงไปแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปเนาะจ้า โสรยาซิมเบิ่งก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันจืดมันจาง โสรยาก็เลยเติมน้ำปลาลงไปจักหน่อย นั่งนึกไปนึกมาว่าข้าวปุ้นก็จักสิเหลือไว้เฮ็ดหยังก็ใส่ให้มันหมดหมดซะ <laughs> มันเหลืออยู่สามหัวนี่แหละจ้า โสรยาเอาไว้มื้ออื่นอีกก็ย้านมันเสียมันบูดมันเน่าเนาะจ้า หลังจากนั้นซิมเบิ่งเข้าที่เข้าทางแล้วเรียบร้อยก็สิควดครกเทจวดลงเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะเมนูที่โสรยาบอก จักตำหน่อไม้จักตำข้าวปุ้น โสรยาก็เอิ้นบ่ถูกก็คิดว่าตำมั่วซั่วเนาะจ้า <laughs> หากแต่ว่ารสชาติก็ได้โอเคเนาะจ้าพี่น้อง กับข้าวของเราก็สิมีผัดบักบวบ ตำหน่อไม้ ใส่ข้าวปุ้น ใส่แคบหมู จักเอิ้นตำอิหยังโสรยาก็บ่จัก ก็เอิ้นว่าตำมั่วเนาะจ้า แล้วก็ผัดเผ็ดปลาเนาะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บแซ่บกับโสรยาเด้อจ้า ก่อนอื่นโสรยาก็สิโซยตำนี่ล่ะจ้ะก่อน ข้าวปุ้นคำใหญ่ใหญ่เลยเนาะจ้า ใส่หน่อไม้ไปนำจักหน่อยแบบกรุบกรุบกรอบกรอบเนาะจ้าพี่น้อง แคบหมูนั่นโสรยาก็ได้มาจากโรงงานเด้อจ้า มีพี่สาวในโรงงานเพิ่นขายเนาะจ้า ห่อละสิบบาท โสรยาก็เลยอุดหนุนเพิ่นมาสองห่อเนาะจ้าพี่น้อง ห่อก็แบบน่ารักจิ๋วจิ๋วตาฮักตาฮักนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้โสรยาก็สิมานั่งกินกับคุณชายเด้อจ้า หากแต่ว่าคุณชายเพิ่นบ่ออกกล้องเนาะจ้า <laughs> ไอ้ก็สิเห็นแต่โสรยาผู้เดียวเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะผัดบักบวบโรงอาหารเพิ่นก็สิใส่หมูใส่ไข่ก็แซ่บของเพิ่นอยู่เด้อจ้า มื้อนี้โสรยาก็สิบ่กินข้าวคือเก่า ก็สิเน้นไปทางเส้นเนาะจ้า เส้นข้าวปุ้น เส้นตำบักหุ่ง บ่แม่นเส้นตำบักหุ่ง เส้นหน่อไม้ <laughs> พี่น้องก็สิว่าโอ๊ย ไอ้กินอยู่ทางหน้าเจ้าของโตนโทนยังสิว่าแต่เส้นตำบักหุ่งอยู่ เส้นหน่อไม้ก็ว่าเส้นหน่อไม้แหน่ พี่น้องมันก็สิชินแต่กับคำว่าตำบักหุ่งเนาะจ้า โสรยาก็คิดว่าแต่เส้นตำบักหุ่งอยู่เรื่อยเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าบรรยากาศของสาวโรงงานก็สิประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง เลิกงานมาก็สิหาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแนวอยากแนวกินสู่คุณชายกินเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่ได้ออกไปไส หากแต่ว่าโดนโดนก็สิได้ออกไปเทื่อหนึ่งเนาะจ้าตลาดหั้นน่ะ มันก็สิอยู่ไกลจากหม้องโสรยาอยู่แหน่เนาะจ้าพี่น้อง ตลาดเพิ่นก็สิมีเป็นมื้อมื้อไปเนาะจ้า แล้วแต่ว่าไอ้มื้อใดตลาดใหญ่ตลาดน้อยก็ว่ากันไป หากแต่ว่าตลาดใหญ่ก็สิมีมื้อนี้ล่ะจ้าพี่น้อง วันพฤหัสนี่ล่ะจ้า มื้อนี้คุณชายเพิ่นก็ชวนโสรยาไปตลาดอยู่เด้อจ้า หากแต่ว่าโสรยาคิดไปคิดมาก็คือจั่งว่าไอ้กับข้าวที่ซื้อมาอาทิตย์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วมันยังเหลืออยู่เนาะจ้า โสรยาก็เลยบ่อยากออกไป ถ้าออกไปก็คือว่าหมดหลายเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่อยากออกไป กินกับข้าวอันเก่าให้มันแล้วให้มันหมดก่อนเนาะจ้า เอาไว้เดี๋ยวมันสิเน่าเดี๋ยวมันสิเสีย เสียดายเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่ารอบที่แล้วโสรยาก็ซื้อมาไว้หลายเติบเนาะจ้า ซื้อไก่มาโตหนึ่ง ปลาสวายโตหนึ่ง ปลาสวายโตหนึ่งนี่ก็โตบักอย่างใหญ่เลยเนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดได้กินได้สองสามคาบพู้นล่ะ อันนี้คาบที่สองแล้วที่โสรยาเฮ็ด เหลืออีกคาบหนึ่งก็หมดพอดีเนาะจ้า ส่วนไก่โตหนึ่งก็หมดไปตั้งแต่มื้อวานก่อนแล้วเนาะจ้าพี่น้อง